ก็จะเป็นกระเป๋าพวก อ่าโด
เปียโน
โดเรมีฟาซอลลาทีโด ของที่เรารับมีกี่ชิ้นเดี๋ยวนะไปดูค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ไปไปไป ไป ไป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 
สภาพกล่องมาแบบนี้จริงๆเลยนะคะเนี่ย นี่ โบ แล้วก็นี่ ของหายมั่งเปล่าไม่รู้ ได้เดียวในนี่แหละ นี่นะคะ กล่องสุ่ม อันนี้ อ่า ฮอเครื่องบิน
ฮอเซนเซอร์
อ้าว อ๋อ อันนี้เขาเรียกฮอเซ็นเซอร์ด้วยมือ
เซนเซอร์ใช้มือบังคับเล่น
ใช้มือบังคับเล่น แล้วก็มี
อันนี้ตุ๊กตา
ตุ๊กตาบาร์บี้เป็นคุณหมอ อันนี้เป็นชุดไดโนเสาร์นะคะ นี่เป็นชุดไดโนเสาร์ และอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าพวก
กระเป๋า
อ่าโด
เปียโน
โดเรมีฟาซอลลาทีโด
อันนี้
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ฝาเปิดอ๋อไอที่จิ้มจิ้มนิ้วอะ
อันนี้ก็คือแบบถ้าสมมุติเราไปเล่นเกมใช่ไหม อันนี้ถ้าเล่นเกมเสร็จปุ๊บถ้า
เกมจิ้มฟัน
ถ้า ถ้าจิ้มเสร็จปุ๊บ มันก็จะงับ แบบนี้ อันนี้ครั้งแรกนะคะที่เราสั่ง
มีปืนด้วย
สั่งกล่อง
กล่องสุ่ม
สุ่มมา
พันหนึ่งเพจ พาวเวอร์คิด ออนไลน์
อันนี้ปืน น่าจะใส่
ปืนเจล กระสุนเจล
ใส่ ใส่เจลได้
ปืนอัดลม
อ่า
อันนี้ชุดสวัสด
อันนี้ก็เป็นเลโก้
เลโก้ อันนี้คือ
อันนี้น่าจะเป็นห่วงยาง
ห่วงยาง
อันนี้คือห่วงยางนะคะ อันนี้ก็ห่วงยาง
ห่วงยางสองอัน มีปลาดุกดิกด้วย
อ่า มีปลาดุกดิก อันนี้น่าจะของแท้ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้หัวชาร์จกับกับไฟหน้ารถ
อันนี้ หัวชาร์จ
หัวชาร์จไฟหน้ารถ อันนี้ไฟ
อันนี้อะไรไฟเทคอะ อันนี้น่าจะเป็นไฟเทค <laughs> อ่า แล้วนี้ก็แอล
ลูกบอลหน้า
โอแอล
ใช่ปะ
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น แอล โอ แอล แบบเด็กๆเขาแบบ มาเป็นเขาเรียกขายเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย และชุดนี้ก็เป็น
รถไฟตีลังกา
รถไฟเหาะนะคะ อ่า ของที่เรารับมีกี่ชิ้นเดี๋ยวนะไปดูค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ สิบสี่ชิ้นนะคะ
ราคาแปดเก้าเก้า
ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก
เพจโพสต์ออนไลน์
อ่าเพจ Power Kit Online อันนี้คือเพจเนี่ยคือเราสั่งของประจำอยู่แล้ว แต่ ไอ้กล่องสุ่มเนี่ยคือเราเพิ่งจะ อ่า มาสุ่มครั้งแรก แล้วก็สภาพก็ สภาพกล่องถึงจะรับไม่ได้ก็ แต่ก็โอเคของข้างในก็เยอะอยู่นะคะ เผื่อใครสนใจ Power Kit นะคะ เพจ Power Kit ค่ะ จะเป็นบางอ้วน อ่า พ่อค้าร้านนี้คือแบบโอเคมากเลย ใส่ใจลูกค้า อันนี้เดี๋ยวเราปิดก่อนเพราะว่าเราแอบลูกแกะนะคะ เดี๋ยวให้เขามาแกะของเขาเอง เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาแกะกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอจบรีวิวกล่อง สุ่มเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อกัน อี พี ตอนให้ลูกมาแกะอีกรอบหนึ่ง